สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้มีข่าวดีนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนผู้ใช้แรงงาน โดยล่าสุดเนี่ยบอร์ดค่าจ้างเขาได้มีมติเอกฉันท์ขึ้นค่าจ้าง 400 บาทนำร่อง 10 จังหวัดท่องเที่ยวนะครับ มีผลตั้งแต่ 10 เมษายนตั้งแต่ 13 เมษายนนี้ เป็นของขวัญในวันสงกรานต์เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ 13 เมษายนใน 10 จังหวัดมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม โดยคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เขาได้มีมติเป็นเอกฉันท์ในการประชุมครั้งที่ 3/2567 เมื่อวันที่ 26 มีนาคม 2567 เห็นชอบการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำประเภทกิจการโรงแรม เพื่อใช้สำหรับนายจ้างและลูกจ้างที่ทำงานในสถานประกอบการประเภทกิจการโรงแรมระดับ 4 ดาวขึ้นไป และมีลูกจ้างตั้งแต่ 50 คนขึ้นไป โดยให้ปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำเป็นเงินวันละ 400 บาท และก็ให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 13 เมษายน 2567 เป็นต้นไป โดยเขานำร่องในเขตพื้นที่ 10 จังหวัดได้แก่ กรุงเทพมหานคร เฉพาะเขตปทุมวัน เขตวัฒนา จังหวัดกระบี่ เฉพาะเขตองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนาง จังหวัดชลบุรีเฉพาะเขตเมืองพัทยา จังหวัดเชียงใหม่เฉพาะเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เฉพาะเขตเทศบาลหัวหิน จังหวัดพังงาเฉพาะเขตเทศบาลตำบลคึกคัก จังหวัดภูเก็ต จังหวัดระยองเฉพาะเขตตำบลบ้านเพ จังหวัดสงขลาเฉพาะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ และ 10 จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะเขตอำเภอเกาะสมุยนะครับ